เฮ้ย สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่สร้อยโกเมนจันทบุรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว คราวนี้มีมีสาระเหมือนเดิมครับมีสาระเหมือนเดิม อันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเพชรนะครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อเพชรมานะครับผม อันนี้เป็นเพชรโมโมอีทนะครับโมอีทคืออะไรเดี๋ยวเรามาคุยกัน อันนี้คือเพชร cvd นะครับ ผมซื้อมาสิบตังกับสิบแปดตังอ่านี่นะครับ เดี๋ยวไอโมอีทนี่เดี๋ยวเราคุยคุยกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เราเอาอันนี้ก่อน cvd นี่ครับ อันนี้มันคือเพชรอะไรเอางี้ดีกว่า <laughs> ถ้าบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ว่าไม่ไม่ไม่รู้เลยนะว่ามันคือเพชรอะไร ผมจะบอก ผมไม่จะพูดไงดีครับ สงสารลูกค้า <laughs> ถ้าเจอผู้ขายที่ไม่มีจรรยาบรรณนะครับผม อ่า อันนี้จะถามว่าเพชรแท้ไหม เพชรแท้นะครับ cvd นี่คือเพชรแท้นะครับ อ่ะคราวนี้เพชรแท้แล้วเราจะมานั่งกลัวมานั่งซีเรียสอะไร ใช่ไหมครับผม เพชรแท้อันนี้คือเป็นการมันเป็นการแท้แลบนึกภาพออกไหมครับ แท้แลบแท้แลบที่ในที่นี้ก็คือไม่ใช่แท้ธรรมชาตินะครับ แท้โดยที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เอาละมนุษย์สร้างขึ้นมา แต่เป็นเพชรแท้งงไหมครับงงไหมครับ อันนี้ก็คือผมไปค้นหาข้อมูลมาให้นะครับ ก็คืออ่าเพชรแท้ครับ อันนี้ตัวนี้เรียกว่าเพชร cvd หรือจะเรียกในในศาสตร์ของแลบคือเรียกว่าเพชรปลูกนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา แล้วก็คือมีการเอาไป cer นะครับ cer สถาบัน จี เอ เอ นะครับผมผล cer บอกว่าเป็นเพชรแท้นะครับ นั่นแหละครับ แต่คราวนี้ในข้อถกเถียงนะครับ ที่ว่าเป็นเขาเรียกทางวงการจิวเวลรี่นะครับเขายังไม่ถือว่าเขายังแบบเขายังไงเขาเขาไม่ยอมรับมันนะครับผม คือมันไม่ใช่แท้ธรรมชาตินึกชาตินึกภาพออกไหมครับ มันเป็นแท้ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ทั้งธาตุคาร์บอน ความสะอาดตำหนิทุกอย่างที่สามารถทำได้หมดนะครับผม อ่า แล้วก็เรื่องราคา ราคามันจะต่างกัน อ่า มันถูกกว่าเพชรแท้เนี่ยสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่ แล้วคราวนี้ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปจะมองออกไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้ให้ดูเนาะ อันนี้เป็นตัวมอง อ่าเดี๋ยวแรกเราให้ดูเหลี่ยมก่อน ให้ดูเหลี่ยมของ cvd ก่อน ว่าจะเป็นไง ผมกลัวลูกค้าถามว่ามันเพชรแท้ไม่แท้ครับ แท้มันแท้ แต่มันไม่ได้แท้ธรรมชาติ แท้มนุษย์สร้างขึ้นมา ทั้งเรื่องน้ำหนัก ความถ่วงเฉพาะ ความสะอาด การสะท้อนแสง ความแข็งนี่ก็เท่าเทียมกับเพชรนะครับ นี่เนี่ยพอมันเท่าเทียมกับเพชร เดี๋ยวผมจะได้ทำการทดลองให้ดูเหมือนเดิมครับ มันเท่าเทียมจริงหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูก่อนนะครับ ดูเหลี่ยมของมันก่อนว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมต้องแกะออกเนาะ ให้เราดู ดูครับ นี่คือเหลี่ยม Heart and Arrow นะครับผม อ่า นี่นี่นี่เห็นชัดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะดูด้านหน้าครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวผมผมวางเบี้ยว น่าจะวางเบี้ยวอ่ามันจะเป็นรูปอ่าธนูนะครับด้านหน้า อ่า ในเมื่อมันเป็นเพชรแท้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  แท้แลบแท้แลบนะครับแท้แลบ เดี๋ยวผมจะทำการถูกระดาษทรายดูนะครับผมว่ามันจะเข้าไหมครับ นะครับเดี๋ยวผมจะส่องส่องก่อนนะครับก่อนถูกระดาษทรายนะครับ ไม่ซูม อ่ะนี่นะครับไม่มีตำหนิ ได้ยินเสียงนะครับเพชรตัวนี้เป็นเกรด เอส ไอ นะครับแล้วผมส่องดูละผมเห็นตำหนิข้างในด้วยอ่ะ มันเหมือนมาก นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า มันจะเป็นรอยไหมนะครับ ไม่เป็นรอยนะครับไม่มีรอยเลย นี่ครับแล้วความน่ากลัว มันก็เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเป็น ลูกค้านะครับลูกค้าจะจะรู้ได้ยังไงอ่ะเราจะทำยังไงในเมื่อมันเป็นแบบนี้ เป็นเพชรแท้แต่เป็นแท้แลบนะครับแล้วจะต้องทำตัวยังไง ซึ่งซึ่งปัจจุบันนะครับด้วยความที่ว่าเทคโนโลยีเทคโนโลยีนะครับมันมันค่อนข้างล้ำขึ้นนะครับก็เลยมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ อ่าเป็นเพชรตรวจเพชร cvd นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการสั่งซื้อมาแล้วยังไม่ถึงร้าน สามารถเช็คได้นะครับว่าเพชรตัวเนี้ยเป็นเพชร cvd นะครับหรือว่าเป็นเพชรธรรมชาตินะครับผม นี่ผมว่ามันน่ากลัวมากเลยนะสำหรับ อ่าเอาพูดถึงในในมุมของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้านึกภาพตามผมถ้าลูกค้าซื้อแหวนเพชรหนึ่งวงซึ่งแน่นอนแหละลูกค้าเป็นผู้ซื้อลูกค้าต้องคิดว่าแหวนที่ลูกค้าตามผู้ขายบอกมาเนี่ยเป็นแหวนแท้ แต่คราวนี้จังหวะลูกค้าไปเจอช่างจรรยาบรรณที่แบบว่า กูจะเอาตังค์อ่ะประมาณนั้น คือกูไม่สนเรื่องอ่า เขาเรียกกันนะ จรรยาบรรณของผู้ขายนะครับผมคือกูจะเอาตังค์กูจะเอากำไรอย่างเดียวเลยอ่ะ ซึ่งถามว่ามันแท้ไหมมันแท้นะครับแต่ตอนนี้ทั่วโลกเขายังไม่ให้การเป็นอ่าเขายังไม่ยอมรับกันนะครับผมเนี่ยดูนี่นะ แล้วคือซึ่งผมส่องแล้วเม็ดเนี่ยเป็นเกรด เอส ไอ ก็คือมีตำหนิสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า นะครับผมผมส่องให้ดูเรียบร้อยแล้วเม็ดเนี่ย เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อแหวนนะครับผมแนะนำให้ซื้อกับ คนที่ เรารู้จักนะครับหรือก็ร้านที่เชื่อถือได้นะครับ หรือไม่ถ้ากลัวมากก็มาซื้อกับผมเนี่ยนะครับเพราะผมมีที่ตรวจ cvd นะครับผม เดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้วผมสั่งมาแล้วแล้วก็ร้านที่ผมซื้อมาเนี่ย ก็คือทุกทุกเม็ดนะครับผ่านการตรวจ cvd ไปแล้วปัญหาเรื่องการได้เพชรแท้แลบเนี่ยจะหมดไปนะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะทำการทดสอบนะครับเพชร cvd นะครับก็คือเพชรปลูกกันเนี่ยเนาะ มาทดสอบกับเครื่อง
ประมาณนี้แหละ
จี้เพชรจี้พลอยนะครับผม ซึ่งตาม จี เอ เขาบอกว่าเป็นเพชรแท้ เดี๋ <laughs> ยวเราจะดูนะครับว่า
แบบสบายๆนะ
ถ้าเครื่องจี้เนี่ยจะขึ้นแท้ไหม อันนี้เพชร cvd นะครับ อันนี้ผมจะจี้ดูก่อนถ้าโดนเนื้อจะเป็นไง
แดงมาคอยช่วย
อ่ะไม่ดังวะ อ่าเออโดนเนื้อดังนี้ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับโดนโดนเนื้อผมเอง คราวนี้จะจี้ใส่เพชรนะครับ โอ้โห ดูครับดูดีๆปี๊ดสุดแล้วเห็นเข็มนะครับเห็นเข็มนะครับนี่นะครับ น่ากลัวอย่างนี้วะ <laughs> ขึ้นเร็วมากครับปี๊ดขึ้นมาเลย ตายแล้วประเทศไทย อ่าโอเค
ตี๋คนเดียว
ก็คืออันนี้เป็นเพชรแท้นะครับ แท้แลบแท้แลบเหมือนเดิมแท้แลบแท้แลบ เก็บเก็บ ตายแล้ว
ต้องเป็นของมันคนละ
เดี๋ยว
ที่เขากดติดตามไว้
อ่าอันนี้นะครับ คราวนี้ไหนๆแล้วมันอยู่ข้างๆผมขอลองด้วยแล้วกันอันนี้เป็นเพชรโมอีสนะครับที่จริงแล้วมันจะมีเครื่องตรวจของมันโดยเฉพาะนะทั้งทั้ง cvd ทั้งอ่าเพชรโมอีสนะครับ อันนี้ผมจะลองเครื่องตรงนี้ดู ดูนะครับโมอีสโมอีส ปั๊บไงล่ะครับ ปั๊บเรียบร้อยนะครับผมขึ้นนะครับผมขึ้นนะครับเพชรโมอีสก็ขึ้น อ่าเดี๋ยวผมเก็บพื้นที่มันก่อน ไอเพชรตัวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เราคุยเรื่อง cvd นะครับอ่าครับผม เรามาสถานที่คุ้นเคยของเรานะครับผม นี่เพชร cvd นะครับ เพชรปลูกนะครับไซส์สิบตังค์นะครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมครับประจำประจำดูก็รู้นะครับว่าผมจะทำอะไร อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เกรดไอ้นี้ เอส ไอ นะครับผมลองส่องดูแล้วสิบตังค์ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะมาทำลายกันแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ดูหน้าค้อนนะครับค้อนมันจะผมเห็นว่ามีรูสองรูอันนี้ที่มีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้ว หลังจากทุบนะครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับผม พร้อมแล้วจัดเลยนะครับผม เอานะครับ ผมกลัวมันจะว่าวไม่โดนนะ เรียบร้อยนะครับผมไม่แตกเฮ้ยได้ไงวะ เฮ้ย ไม่แตกได้ไง หูเป็นรูด้วย อะไรวะน่ะ <laughs> อ่ะเราลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ เฮ้ย มันมันทนแท้ แสดงว่ามีมวลนะครับ มวลมวลมีผลนะครับ มวลมีผล โอ้ย ไม่แตก ไม่แตก เอาอีก อุ้ย เออ แตกแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย เพชรแท้ก็แตกนะครับ ทนไม่ไหวหรอก ดูหน้าค้อนนะครับ ดูหน้าค้อน ดูหน้าค้อน โอ้โห เป็นรู เป็นรูเต็มเลยนะครับผม เพชรแข็งมากนะครับ ไอ cvd มันก็คือเพชรแท้เนี่ยนะครับผม แต่เพียงเอามนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ ยังไม่ยังไม่เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับของตลาดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ